มาแอ่วกาดเวียงป๊าวนะ เห็ดถอบนะคะ เห็ดถอบเลอะเต๋อเลยค่ะ เห็ดสดๆ จากดอยนะคะ เห็ดถอบ เห็ดถอบ โอ้โห เห็ดถอบจากดอยนะ สดๆ ใหม่ๆ นะคะเนี่ย กาดเวียงป๊าวยามแลงนะคะ เลอะบาเต๋อนะคะเนี่ย สุดดอยนะคะ <laughs> บ่ใจ้สุดถนนเลยนะคะ เห็ดถอบ เห็ดถอบ หัวมุมนะคะ กาดหัวมุมเวียงป๊าวนะ เห็ดถอบนะ สดๆ ใหม่ๆ นะคะเนี่ย ยืนงงในตัวเนี้ย ใหม่ๆ นะคะ ใหม่ๆ มันจะสีขาวๆ นะคะ <laughs> ถอบ เห็ดถอบ เห็ดถอบนะ กาดหัวมุมเวียงป๊าวนะคะ อ่อนๆ อยู่เลย นี่เต้าใดก็ 120 อ่ะ
อันนี้ 100 เดียวเจ้า
อ๋อ
มันติดขี้ดินบ่ได้นะเนี่ย บางคนมาเก็บแบบนี้
เนี่ย ลูกชิ้นดอยนะ เห็ดถอบเวียงป๊าวนะคะ เห็ดถอบเวียงป๊าวนะ อ่อนๆ งามๆ ทำได้หลากหลายเมนู
เอาไปเลยค่ะ มันมีเดียว เอาไปหาแม่
ไปตังใดก็มีก้าเห็ดถอบนะคะ กาดเวียงป๊าวยามแลงนะ ปะเลอะปะเต๋อเห็ดถอบหน่อไม้ช่วงนี้นะคะ ลิตรอยู่ประมาณ 120 130 นะคะ แล้วแต่มาเลือกเอาคนเดียวเด้อนะคะ กาดเวียงป๊าวนะคะ นี่อ่ะ มีไก่สับปะเห็ดนะคะ อันนี้เห็ดโคนน้อย เห็ดลม เห็ดนางฟ้า สับปะเห็ดนะคะ ช่วงนี้ อันนะ แมงมันนี่ขายอย่างใดอะ อ๋อ ถุงน้อยนั้น 100 ถุงใหญ่ 200 ค่ะ แมงมัน แมงมันคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สปะ สปะ ช่วงนี้ก็มะม่วงอันนั้นน่าจะโชคอนันต์นะ อันนี้น้ำดอกไม้สีทองนะคะ เขียวเสวยนะ ปื๊นเมืองนะคะ อันนี้ผักแคบ ผักหนอกนะ สปะ หน่อไม้หวานนะคะ ผักบุ้งมะนาวนะคะ ตลาดสดเวียงป๊าวนะคะ หัวละแอนนะคะ ที่นี่ตลาดสดเวียงป๊าวนะ แม่กับพี่สะใภ้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ อันมาเดินตลาดเล่นนะคะ นะ ตลาดยามแลงนะ ถ้าตลาดสดเนี่ยก็มีทั้งวันนะคะ ถ้ากาดก้อมหัวมุมนี่จะมีในช่วงเย็นนะคะ เย็นกับเช้าเลยค่ะ 6 โมงเช้าก็เก็บ แม่มาซื้อกระดาษ ซื้อธูป ซื้อเทียน จะมีงานบุญนะคะ สะปะนะคะ มีกล้วย มีหมากเมี่ยงบุหรี่นะคะ ของกินของว่าง กะทินะคะ น้ำปูน้ำปลา สะปะสะเปะนะคะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าตลาดอำเภอพร้าวนะคะ ข้างในก็จะเป็นเขียงหมูนะคะ ส่วนใหญ่มีหมูกับไก่นะคะ ไม่มีเนื้อนะคะ ข้างในนะคะ จัดโซนๆ เลยนะคะ ห้องน้ำห้องท่ามีพร้อมนะคะ มีใช้บริการเลยเนาะ อ๋อ ตรงนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือเนี่ยค่ะ คุณยายเดินไปแล้วนะคะ